สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยครับ
สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก็พาอยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าเลยจ้ะ มาจ้า มาเบิ่งอิหยังกัน
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหากินของแปลกๆเนาะสาวกอย ของสมัยแต่กี้แต่ก่อนพุ้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสครับ มื้อนี้ว่าสิไปหาหอยหาเขียดครับ ฝนตกแต่มื้อนั้นน้ำยังทันบกอยู่พี่น้อง ก็เลยไปหาหยังยังทันได้ครับ
นี่จ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเก็บใบไม้กินได้เนาะ
จ้ะ เป็นเครือหมาน้อยเนาะ เอาไปคั้นจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นวุ้นเนาะ นี่จ้ะลักษณะของใบเพิ่น สิเป็นขนๆแน่เนาะ
เครือหมาน้อยอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นหมาน้อยครับ เป็นใบไม้เนาะ เป็นพืชกินได้ครับ เอาไปคั้นเอาน้ำเพิ่นเนาะ จ้ะ เพิ่นก็สิเป็นวุ้นครับพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยก็กินตัวนี้เนาะ
จ้ะ เป็นยาเย็นนำเด้อนี่จ้ะ
เป็นยานำครับ
ใบเพิ่นจ้ะพี่น้อง สิออกเป็นหัวใจเนาะ
ตอนนั้นอันสาวกอย แต่กี้มีหลายอยู่เนาะ คุมื้อนี้เริ่มห่างครับ เครือเพิ่นก็สิเป็นขนๆพี่น้อง
ใบบักใหญ่หนึ่งเนาะ เก็บเอาใบเพิ่นจ้ะพี่น้อง
แล้วไปยองๆเนาะ
จ้ะ
ยองๆ คั้นเอาน้ำเพิ่นครับ เฮ็ดของหวานก็ได้พี่น้อง คั้นใส่น้ำกะทิครับ อยู่ไฮ่อยู่สวนครับพี่น้อง มาเฝ้าไร่ยางเฝ้าป่าบักม่วงครับ ตอนนี้ส้มออบแอบครับพี่น้อง แกงใส่เห็ดครับ กำลังงามเลยพี่น้องครับผมมีเห็ดแกงใส่ครับ ช่วงนี้เห็ดก็บ่ออกครับช่วงนี้ ต้องรออีกประมาณเดือนสองเดือนพุ่นละครับ ใบกำลังงามเลยพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนแถวนี้เป็นป่าครับเพิ่นก็เลยมีพี่น้อง แถวนี้เบิกเป็นไร่เป็นสวนเบิดครับ เพิ่นหลงเหลือมาครับพี่น้อง
ไปนี่เป็นแก่แฮงเนาะ คอยเอาไปล้างเอาอีกเทื่อเด้อจ้ะ หมากเพิ่นว่าน่ะ เป็นคนๆเทื่อเนาะ โอ้ยหน่วยใหญ่ล่ะ
หมากเพิ่นกินได้บ่เนาะ ที่กินได้อยู่ดอกเนาะแต่ใบเพิ่นยังกินได้เนาะ แต่ว่าหากบ่เคยกินพี่น้อง ส่วนมากสิเอาแต่ใบเพิ่นเนาะไปคั้น
จ้ะ โหเป็นรสชาติแนวใดเนาะหมาก บางหม่องก็ใบใหญ่เนาะใบงามจ้ะ เป็นขึ้นอยู่กับดินคือกัน บางหม่องใบเป็นก็น้อยๆจ้ะพี่น้อง
รอหาน้ำโพนเนาะ
จ้ะ หาหม่องต่ำๆเพิ่นจ้ะพี่น้อง บางหม่อง
เห็นหลายหม่องอยู่นะครับอยู่สูงครับ
เพิ่นอยู่สูงแฮงเนาะเอาบ่ได้จ้ะ ใบใหญ่แฮง
เต็มถุงนี้ได้หลายเติบเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เก็บเอาจากถุงหนึ่งก็พอครับ
ใบเพิ่นบ่ค่อยงามเนาะ
สาวก้อยเพื่อทางใน
ต้นงามเลย ใบแก่บ่
ใบแก่แห้ง จนเหลือง
ที่เอาตัวนั้นได้
ได้มาก็มาล้างเนาะสกอย
จ้ะ
มาล้างเอา ดินเอาหยังออกครับ ทำความสะอาด ส่ำนี้ก็หลายเติบเนาะสกอยขันออกแล้วครับ
จ้ะ
ไปหาอยู่เนาะครับบ่ค่อยเห็นครับก็ได้มาถุงหนึ่งพี่น้อง นำมาล้างน้ำเฮ็ดความสะอาดออกเนาะ ทำความสะอาดออกค่อยเอาไปคั้นครับ สิเด็ดกลางเพิ่นออกนำเนาะ
จ้ะ เอาเพิ่นแข็งสิเด็ดออกก่อนจ้ะพี่น้อง ล้างให้สะอาดเนาะจั่งสิบ่แหยจ้ะ
มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นของหวานเนาะสกอย คั้นใส่น้ำกะทิครับ มาต้มน้ำกะทิโนน้ำกะทิก่อนครับ
ประมาณนี้
รอกะทิสุกครับพี่น้องใส่กะทิใส่น้ำตาลเนาะปรุงรสเลยครับ พอเพิ่นสุกเพิ่นหยังแล้วก็สิ เอาอันเครือหมาน้อยใบหมาน้อยเนาะมาคั้นครับ มาคั้นใส่น้ำกะทิพี่น้อง น้ำตาลนี่ก็แล้วแต่พี่น้องมักหวานมักบ่หวานเนาะ
แล้วแต่ความชอบเลยจ้ะ
แล้วแต่ความมักความชอบครับ ใส่หลายก็หวานหลายพี่น้อง ใส่น้อยก็หวานน้อยบ่ใส่ก็บ่หวานเลยเนาะ
จ้ะ
ใส่เกลือนำอยู่บ่
นิดนึง
ใส่เกลือจักหน่อยเนาะ
ความกลมกล่อม
รสชาติมันสิได้กลมกล่อมครับ สิหวานๆมันเค็มจักหน่อยเนาะ บ่ต้องใส่หลายครับ เคี่ยวน้ำตาลให้เพิ่นแตกเพิ่นละเอียดเลยเนาะ
จ้ะ
รอต้มน้ำกะทิก่อนครับ ค่อยไปเบิ่งตอนวิธีการคั้นเนาะ
จ้ะ
น้ำกะทิก็สุกแล้วเนาะซอกอย ฮ้อนนะครับ
อ่ะ ให้มันเย็นเนาะ
สิปรุงแล้วก็พักไว้ให้เพิ่นเย็นก่อนเนาะ
จ้ะ
ค่อยสิมาเฮ็ดครับ หลังจากรอน้ำกะทิเพิ่นเซาร้อนพี่น้อง ก็มาเทใส่กระใบอันนี้เนาะ
จ้ะ มันมาหน่อยจ้ะพี่น้อง
คั้นเลยครับอันนี้
ใช้มือเด้อจ้ะค่ะ
คั้นคั้นยองยองเพิ่นละเอียดเลยเนาะ
จ้ะ คั้นให้เพิ่นเป็นวุ้นเนาะ
คั้นไปจนกว่ามันสิแข็งเนาะ
เริ่มแข็งแล้วจ้ะ
จนสิกลายเป็นวุ้นครับ
เฮ็ดเป็นวุ้น เป็นคือของหวานเนาะ หรือว่าสิลาบก็ได้จ้ะ คั้นใส่น้ำเปล่าจ้ะพี่น้อง ก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ หัวหอมจ้ะ ก็ปรุงรสคือจั่งลาบนี่จ้ะพี่น้อง มีเครื่องก็ใส่เครื่องปั่นก็ได้เนาะ
เริ่มสิแข็งแล้วเนาะ
จ้ะ เริ่มแข็งแล้ว
คั้นแล้วก็สิเป็นแนวนี้เนาะ
จ้ะ
อันนี้สาวก้อยสิเอาบักพร้าวอ่อนใส่นำครับ
เป็นน้ำบักพร้าว
ก็สิเอาปาถิ่มไว้จักคราวเนาะ ให้เพิ่นแข็งโตครับ เฮ็ดบ่หลายครับพี่น้อง เฮ็ดลองเบิ่งก่อนเนาะ
จ้ะ
สิเป็นจั่งใดครับ สาวก้อยเพิ่นกำลังเคยเฮ็ดพี่น้อง ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับ ปาถิ่มไว้จักคราวเนาะ จ้ะ ให้เพิ่นเป็นวุ้นครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเพิ่นเป็นวุ้นพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็มาเบิ่งผลงานสาวก้อยมื้อนี้ครับ
ค่ะมาเบิ่งผลงานของเราจ้ะพี่น้อง เอาหมาน้อยมาคั้นเป็นวุ้นเนาะก็ใส่น้ำกะทิใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลจ้ะ จ้ะหน้าตาเพิ่นออกมาก็เป็นแนวนี้จ้ะพี่น้อง
แต่อันนี้ยังทันแขนแห้งปานใดอยู่เนาะ
จ้ะ สาวก้อยอาจสิใส่เครื่อง
ใส่ใบมาน้อยหน่อยเนาะ
บางน้อยหน่อยหน่อยเนาะ ใส่บ่หลายจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยแข็งได้ส่ำนี้จ้ะ เป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ก็เป็นเมนู คั้นหมาน้อยเนาะเป็นพืชชนิดหนึ่งครับพี่น้อง
จ้ะ เป็นวุ้นจ้ะ
เอามาคั้นเพิ่นสิเป็นวุ้นเนาะ
จ้ะ
อาหารแต่สมัยก่อนพี่น้อง
แต่กี้ก็สิลาบเนาะ
แต่กี้เพิ่นลาบเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดมาเป็นของหวานเฮ็ดเป็นวุ้นแล้วจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดได้หลายอย่างครับ
จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 16 มกราคม ปีพ.ศ. 2566จ้ะมื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ละพี่น้องไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ เป็นจั่งใดล่ะสาวก้อย แซ่บอยู่บ่
แซ่บ คือวุ้นเลยเนาะ
เอาไปตากแดดอีกเนาะ เพิ่นแข็งโตกว่านี้ครับ